สวัสดีนะคะพี่น้อง สวัสดีเช้าวันอาทิตย์กับคุณยายไทยๆนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะคะ กับบรรยากาศที่ร้อน ตอนนี้ 22 องศานะคะ วันนี้วันอาทิตย์สองแรง แต่ก่อนที่จะไปทำงานมาคุยกันนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายไทยๆนะคะ เช้ากับบรรยากาศ 22 องศา ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ตื่นเช้ามาคุณยายก็เข้าสวนเหมือนเดิมนะคะ สวนพอเพียงพี่น้องเอ้ย ออนซอนผักคะน้านะคะ แต่ยายไม่สามารถที่จะทำกินได้นะคะ เพราะเดี๋ยวก็ต้องออกไปทำงานแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็นู่นละค่ะวันอังคารพี่น้องออนซอนมากเลยกำลังอ่อนแล้วก็กำลังสวยนะคะ เนื่องจากว่ายายติดภาระที่สนามบินนานาชาติแฟรงก์เฟิร์ตเนาะต้องทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะพาไปสวนนี่นะคะ ร้อนมากถึงขนาดต้องเปิดพัดลมนะคะ พี่น้องพัดลมจ่อแบบนี้นะคะ มันฮ้อนนะคะ มันฮ้อน เดี๋ยวไปพาพี่น้องไปดูสวนกันค่ะออนซอนออนซอนต้นหอมก็ยาวพร้อมที่จะลาบเรียบร้อยแล้วใบโหระพาก็ ใบเบลเลอร์เทอร์เลยนะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นไปค่ะ ไปดูสวนกับคุณยายไทยไทยอวดอีกแล้วนะคะ นี่ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายไทยไทยนะคะ มะเขือเทศก็แดงเต็มต้นนะคะ พี่น้องเห็นบ่นี่ ออนซอนบ่ออนซอนไหมออนซอนไหมคะพี่น้อง นะคะออนซอนบ่นะคะ ต้นหอมนะคะ พี่น้องจ๋าเห็นไหม ปลูกแค่ไม่กี่กระถางก็พอได้กินนะคะ พี่น้อง พอได้กินทีเดียวนะคะ พอได้กินทีเดียวเลยนะคะ ส่วนนี้ที่ปลูกไว้ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ นี่พี่น้องจ๋า ออนซอนบ่อ๋อออนซอนบ่พี่น้องจ๋า ออนซอนบ่ออนซอนบ่ ผักบุ้งก็ได้กินแล้วนะคะกำลังออกใบโหระพาใหญ่ไปแล้ว นะคะ อย่างที่บอกต้นเดียว แต่อยู่ได้นะคะ ส่วนนี้เลยพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นตาเด็ดเพราะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ กำลังงามนะคะ ยังไม่มีแมงมากินเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ร้อนก็คงจะเป็นวันอังคารนะคะ เพราะว่าคุณยายอยู่เนาะ อยู่บ้านวันอังคารนะคะ พี่น้องก็พอที่จะได้กิน นู่นกินนี่นะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ตำส้มตำตำแตงจะลาบนะคะ คุณยายก็มีพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ผัดผักคะน้าน้ำมันหอยนะคะ นึกถึงเมนูวันอังคารนะคะ เพราะว่า ยายยังต้องทำงานเนาะ ยังต้องทำงานถึงพรุ่งนี้นะคะ วันนี้สองแรงนะคะ ส่วนผักคะน้าก็ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนเดี๋ยววันอังคารมาเราก็ลุยเต็มที่ทั้งต้มทั้งผัดก็ว่ากันไปนะคะ จะทำอะไรก็ทำส่วนมะเขือเทศนี่ก็โอ้โหพี่น้องเอ้ยอย่าให้บอกอย่าให้บอก ส้มตำค่ะส้มตำ วันอังคารพุธพฤหัสคุณยายหยุดนะคะ เมนูอร่อยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องกำลังรอคุณยายอยู่ นี่นะคะคือสองมือที่คุณยายปลูกนะคะ เล็กๆน้อยๆเป็นอาหารพอเพียงนะคะ เพราะช่วงที่วันหยุดยายก็เดี๋ยวก็จะปลูกเพิ่มอีก ธนาคารตัดเราก็ปลูกเพิ่มมาเพื่อเป็นของอาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มันจะอยู่ได้สองรอบ ถ้าเราตัดไปรอบหนึ่งมันก็จะได้กินสองรอบนะคะ เฉพาะเป็นหอมหัวเล็กเนาะหอมแดงหัวเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นโอ้ยสุขใดไหนจะเท่านะคะ ก่อนจะไปทำงานยายก็จะมาเติมกำลังทุกวันนะคะ กับตรงนี้ที่มันสดชื่นนะคะ อยู่ใต้ต้นมะเขือเทศก็มีความสุขนะคะ เห็นไหม <laughs> บ้าอยู่คนเดียวยายไทยๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราภูมิใจนะคะ ที่แคบๆ แต่ก็มีความสุขอย่างพอเพียงนะคะ ในแบบของฉบับยายไทยๆเนาะก็คือยามว่างเราไม่นอนเราไม่ได้ทำเราก็มาทำกิจกรรมปลูกนู่นปลูกนี่ มันก็เหมือนกับดอกไม้ประดับไปด้วยนะคะ พี่น้องเหมือนกับดอกไม้ประดับกินได้ด้วยประดับด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความสุขเนาะโอเค เข้าบ้านกันก่อนค่ะ เห็นไหมคะ งามบอพี่น้อง <laughs> เล็กๆน้อยๆนะคะ จากคุณยายไทยๆเนาะเพราะว่าตอนนี้มีเวลาเนาะเนื่องจากว่าคุณยายตื่นเช้านะคะ ตื่นเช้าเป็น วันนี้ตื่น6โมงนะคะ6โมง7โมงก็มารดน้ำต้นไม้เนาะรดต้นหอมผักชีอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ ขึ้นช่ายแล้วก็ผักบุ้งแก้วก็ขึ้นแล้วไม่ได้ให้พี่น้องดูผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วนี่เอาไว้ต้มทำใส่มาม่านะคะ พี่น้องพอได้กินค่ะ ภูมิใจเหลือเกินนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะก็ไปรับภารกิจสองแรงอีกรอบหนึ่งนะคะ วันอาทิตย์แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันปกติเนาะก็จะครบ 7 วันพรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์ยายทำงานถึงวันพรุ่งนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องสู้ๆนะคะ เล็กๆน้อยๆจากคุณยายไทยๆก่อนไปทำงานนิดนึง เอาสวนพอเพียงมาอวดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปที่สนามบินนานาชาติเดี๋ยวยายก็จะกินข้าวนะคะ ข้าวเที่ยง ยายไปเที่ยงนะคะ แต่ก็จะกินข้าวที่บ้านรองท้องไปก่อนนิดนึง เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็เข้าไปดูที่สนามบินนานาชาติว่าร้านอาหารวันนี้เขามีอะไรของพนักงานเนาะก็ไปดูแล้วก็ลุยนะคะ สู้ สู้อีก สู้อีกอะไรประมาณนี้นะคะ Thank you for watching my video clip. See you again next time. Now I have to go work. Enjoy, everybody. Thank you for everyone นะคะ ขอให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ คุณยายไทยๆ ก็ยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ขอให้พี่น้องมีความสุขทุกคนนะคะ รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่ชอบ แล้วมันจะออกมาดีแล้วก็จะมีความสุขนะคะ ยายไทยๆ ถึงจะป่วย แต่ยายไทยๆ ก็ยังมีกำลังใจนะคะ พี่น้องเล็กๆ น้อยๆ ที่เรียกว่าความสุขที่เราหาได้ด้วยตัวของเราเองนะคะทำไปเถอะค่ะ ทำทุกอย่างที่เรารักแล้วเราก็มีความสุขเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะคะ โอ้ย เห็นแล้วมีความสุขพี่น้อง ตายาย คุณตาไม่อยู่เนาะ คุณตาไปทำงานกะเช้านะ ยายเข้าบ่ายเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ตื่นขึ้นมาตอน 6 โมงพี่น้อง มันก็จะเป็นเย็นนั่งชิลกาแฟอยู่ในสวนอะไรอย่างงี้นะคะ ก่อนจะไปทำงานเราก็เติมเต็มเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่ายายอยู่ต่างแดนสถานที่มันคับแคบ แล้วก็มันไม่มีอะไรที่เราก็มาดัดแปลงเอา ดัดแปลงยังไงให้เรามีความสุขกับในแบบฉบับที่ยายเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นไปแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะต้องไปทานข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปยังสนามบินนานาชาติแฟรงก์เฟิร์ต เพื่อสู้งานต่อ ขอพี่น้องมีความสุขนะคะ อย่าลืมเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคน สาธุ ขอมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย ฮักกะกด บ่ฮักกะกด คือเก่า สวัสดีนะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ มีความสุขนะคะ วันอาทิตย์สองแรง รักนะ วันอาทิตย์อะไรอย่างนี้ รักนะคะ FC บ๊ายบาย มีความสุขค่ะ สวัสดีเนอะ <laughs> สวัสดี สวัสดี